สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ รับใช้ประชาชนทั้งในจอและนอกจอ ล่าสุดผู้กำกับเทน อดีตพระเอกดังขึ้นแท่นตำรวจใหญ่แดนใต้ ผู้กำกับเทนตำรวจหล่อพร้อมรับใช้ประชาชน ใครจะคิดว่ารับเล่นละครเป็นตำรวจหลายต่อหลายเรื่อง ปัจจุบันหนุ่มใหญ่เทนจตุรวิทย์คชน่วม จะดำรงตำแหน่งพันตำรวจเอกไปซะแล้ว และหากใครเป็นคอละครจะคุ้นหน้าคุ้นตาหนุ่มเทนกันเป็นอย่างดีแน่นอนค่ะ จากบทคุณตำรวจหนุ่มหน้าหล่อและนักแสดงตัวประกอบหลายต่อหลายเรื่อง เพราะด้วยความเข้มและมีเอกลักษณ์ จึงเป็นที่จดจำสำหรับสาวน้อยสาวใหญ่กันเลยทีเดียว จากที่หนุ่มเทนเพิ่งได้รับคำสั่งเป็นผู้กำกับการ 9 ผกรน.ตำรวจน้ำ รับผิดชอบ 3 จังหวัดได้แก่ ตรัง กระบี่ สตูล คำสั่งที่ 251/2560 ทางทีมงานเลยพาไปรู้จัก 10 เรื่องเทนจตุรวิทย์ตำรวจหล่อบอกต่อด้วย 1. พันตำรวจเอกจตุรวิทย์คชน่วม ชื่อเล่นชื่อเทน เกิดเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2519 2. รู้ไหมว่าหนุ่มเทนมีชื่อเดิมว่าอะไร อุเทนคชน่วม 3. เขาจบการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นที่ 53 และปริญญาโทจากภาควิชารัฐศาสตร์ และรัฐประศาสนศาสตร์ คณะสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ 4. เขาเริ่มแสดงละครเมื่อปี 2545 จากบทนักแสดงตัวประกอบในละครโทรทัศน์และหนังภาพยนตร์กว่า 30 เรื่อง 5. เริ่มต้นโดยชีวิตราชการด้วยการเป็นตำรวจติดตามพลตำรวจเอกวิสุทธิ์กิติวัฒน์อดีตอธิบดีกรมตำรวจ พร้อมกับได้มีผลงานในแวดวงบันเทิงด้วยการเป็นพรีเซนเตอร์ไปด้วย ตั้งแต่ยังเรียนอยู่ในโรงเรียนนายร้อยตำรวจ จึงได้ย้ายเข้าสู่กองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดเพื่อเสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ดี 6. สมัยที่ยังเป็นนักเรียนตำรวจฮอตมากๆ ด้วยความที่มีหน้าตาคมเข้มสเปคสาวไทย สาวน้อยสาวใหญ่เลยพากันกรี๊ดในความหล่อจนเข้าเพจแนะนำหนุ่มใช้ไลบายนายร้อยครับผม 7. เฟซบุ๊กส่วนตัวของจริงของหนุ่มเทนใช้ชื่อว่าจตุรวิทย์คชน่วม 8. รับบทเป็นตำรวจหนุ่มบ่อยครั้งในละครหลายเรื่องจนคนไม่เชื่อว่าปัจจุบันเทนเป็นตำรวจยศพันจริงๆ 9. ปัจจุบันเทนเป็นผู้กำกับการ 9 10. แววมาว่าชีวิตส่วนตัวยังเป็นโสด กิจกรรมยามว่างคือการปลูกเลี้ยงกล้วยไม้ และเลี้ยงสุนัขพันธุ์โกลเด้นรีทรีเวอร์ซึ่งน้องหมาชื่อชุยฉาย ซึ่งก็ได้เสียชีวิตลงไปแล้วเมื่อปีที่แล้วนั่นเองค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจาก Daily Life Express หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ